สำหรับตัวเองแล้ว สามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิต คือการได้เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า สวัสดีค่ะ ชื่ออังคณา ปทุมนาวงศ์ ชื่อเล่นชื่อหนิงนะคะ ปัจจุบันนมัสการอยู่ที่คริสตจักรกิจการของพระคริสต์ธนบุรีค่ะ ก่อนมาเชื่อพระเจ้าก็เกิดในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน ก็ใช้ชีวิตตามครรลอง เรียนจบทำงาน ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็มีความสุขจากการที่มีเงินใช้จ่ายกินเที่ยวนะคะ ก็ไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตอะไรมากนักค่ะ มีคนประกาศเรื่องราวของพระเยซูหลายครั้ง พระเยซูช่วยให้เขาผ่านพ้นปัญหาชีวิตยังไง เราก็ดีใจไปกับคนคนนั้นด้วยนะคะ ว่าก็ดีนะ ยินดีกับเขาด้วย แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา จนพระเจ้าก็ หาคนที่ชวนแล้วเราปฏิเสธไม่ได้ คือว่ามีช่วงหนึ่ง ได้เปลี่ยนงานนะคะ แล้วก็หัวหน้าที่ทำงานใหม่เป็นคริสเตียน ซึ่ง ทุกครั้งที่หัวหน้าเราเรียกเข้าไปคุยเรื่องงาน ก็จะจบด้วยการพูดคุยเรื่องของพระเจ้านะคะ แล้วก็จะชวนไปโบสถ์นะคะ ซึ่งก็จะหาข้ออ้างว่าติดธุระนู่นนี่นะคะ ไปไม่ได้ แต่ว่ามันก็ถึงจุดเกรงใจอะค่ะ ว่าเขาชวนหลายครั้งแล้วนะคะ เราก็คิดว่าเราต้องไปสักครั้งหนึ่ง พอไปโบสถ์ครั้งแรกนะคะ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น สัมผัสอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนว่าทำไมคนที่มาที่เนี่ยเขามีความสุขกันจัง ทำไมเขายิ้มแย้มแจ่มใส เขารู้จักกันหมดเลย ก็เกิดความรู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็มีคนมา take care พอช่วงท้ายอาจารย์ที่เทศนาเขาก็เชิญให้คนที่อยากจะรู้จักพระเยซูเนี่ยให้ออกไปข้างหน้า คนข้างๆเขาก็ถามว่าจะออกไปไหมนะคะ ก็ด้วยความเกรงใจอีกแล้วนะคะ เราก็เดินออกไปอธิษฐานโดยที่ไม่เข้าใจความหมาย แต่วันนั้นเนี่ยกลับบ้านด้วยคำถามที่อยู่ในใจว่าพระเจ้ามีจริงไหม ก็ตัดสินใจที่จะไปโบสถ์ไป กลุ่มสามัคคีธรรมสม่ำเสมอ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนค่ะ คือเราไปแล้วก็เหมือนฟองน้ำอะเปิดชีวิตออก แล้วก็ มีคำพูดประสบการณ์ชีวิตของพี่ท่านหนึ่งที่เรารู้สึกว่าให้ความเคารพ แล้วคำพูดของท่านน่ะทำให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าที่ทำงานในชีวิตของพี่คนนั้นน่าจะมีจริง ทำให้การอธิษฐานนะคะได้รับคำตอบ เกิดประสบการณ์ที่เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น ได้เข้าร่วมพิธีบัพติศมาในน้ำนะคะ หลังจากนั้น มีค่ำคืนวันหนึ่ง มีประสบการณ์ส่วนตัวได้รับการสัมผัส จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เกิดการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์มันเป็นความอิ่มในใจ ที่ค่ำคืนวันนั้นเนี่ยหลับไปนะคะพอตื่นเช้าขึ้นมา มันเป็นอะไรที่เหมือนโลกเราเปลี่ยนทำไมเรามีความสุขจังเรารู้สึกตกหลุมรักพระเจ้ามีเสียงเพลงนมัสการอยู่ในหัวใจอยากนมัสการอยากไปโบสถ์นะคะมันก็ทำให้เหมือนเรามีชีวิตใหม่ในพระเจ้าโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีความสุขมากนะคะแล้วเราก็ มาโบสถ์ด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็เรียนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นมีพี่เลี้ยงมาสอนพระคัมภีร์นะคะการเรียนรู้พระคัมภีร์นี้เองเนี่ยทำให้เรารู้ว่า พระเยซูเป็นพระเจ้าที่รักเราแล้วก็ยอม มาตายบนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปแทนเราวันที่3พระเยซูฟื้นนะคะจากความตายแล้วพระองค์ประกาศตัวเองว่าเป็นพระเจ้าและความเชื่อนี้แหละที่ทำให้เราได้รับความรอดนะคะว่าทางพระเยซูเป็นทางเดียวที่ทำให้เราได้รับความรอดอย่างแท้จริงพอหลังจากเชื่อพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าให้มีสันติสุขในใจที่มันเต็มล้นออกมาจากภายในชีวิตเราเปลี่ยนเลยเรามองโลกเปลี่ยนเราสนใจคนมากขึ้นห่วงใยคนมากขึ้นรู้จักให้อภัยคนนะคะก็เป็นอะไรที่พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตค่ะ แต่ว่าชีวิตที่เดินกับพระเจ้าก็ไม่ได้มีแต่โรยด้วยกลีบกุหลาบเราก็ยังต้องใช้ชีวิตที่ยังต้องเจอปัญหายังมีหลายอย่างที่เข้ามาที่เราจะต้องต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นนะคะสิ่งใหญ่ๆ3เรื่องที่เคยเจอแล้วก็เราผ่านมาได้ด้วยพระคุณพระเจ้าเรื่องแรกนะคะก็เป็นเรื่องที่ ถูกให้ออกจากงานนะคะพระเจ้าก็ได้ไปเร้าใจคุณแม่ให้ได้มาพูดคุยนะคะว่าถ้าเราจะเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยท่านก็บอกว่าท่านมี บ้านห้องหนึ่งที่เป็นห้องเก็บของก็ต้องมารื้อแล้วก็ปรับปรุงใหม่นะคะแล้วก็ต้องมีการลงทุนซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเงินทุนมากพอที่จะลงทุนธุรกิจได้นะคะแต่พระเจ้าก็มีวิธีนะคะโดยที่ว่าที่ครอบครัวค่ะมีมรดกของคุณพ่อที่เป็นที่ดินผืนหนึ่งซึ่งเป็นที่ที่คุณแม่เนี่ยประกาศขายมาหลายปีมากเพราะว่าตัวท่านเองท่านก็มีหนี้สินจากการทำธุรกิจนะคะแล้วต้องการที่จะขายที่มาปลดหนี้นะคะแต่ก็ประกาศหลายปีไม่สามารถที่จะขายได้ จนในจังหวะนั้นเองพระเจ้าให้คุณแม่ขายที่ได้อย่างอัศจรรย์นะคะแล้วก็ท่านสามารถปลดหนี้ของท่านได้และมีเงินเหลือก้อนหนึ่งให้ตัวดิฉันเองเนี่ยได้มาใช้ในการลงทุนเพื่อที่จะ เปิดกิจการนะคะสิ่งที่เรียนรู้ก็คือว่า แม้การที่เราถูกให้ออกจากงานดูเหมือนเป็นสิ่งที่แย่ แต่ว่าพระเจ้าก็จัดเตรียมให้เรา เปลี่ยนเส้นทางวิถีชีวิตใหม่นะคะ จากพนักงานที่ทำงานบริษัทมาเป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ แล้วเราก็เติบโตขึ้นภายใต้เส้นทางนี้ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้า เรื่องที่2นะคะ ก็เป็นการตรวจสุขภาพประจำปี คุณหมอก็เรียกไปคุยนะคะ บอกว่าคุณเป็นเนื้อร้ายนะคะ ซึ่งเนื้อร้ายนั้นคือมะเร็งนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นอะไรที่ตกใจมาก แต่ว่าด้วยความไว้วางใจพระเจ้าก็เชื่อว่าพระเจ้าจะดูแลอยู่ แล้วก็ในกระบวนการรักษาพระเจ้าก็ดูแลจริงๆนะคะ ว่าการผ่าตัดเรียบร้อยด้วยดีนะขอบคุณพระเจ้าผลชิ้นเนื้อที่ตรวจเพิ่มเติม เป็นโรคมะเร็งที่เป็นชนิดที่ไม่ดุร้ายนะคะ ก็สรุปว่าไม่ต้อง ทำคีโม ไม่ต้องฉายแสงนะคะ แล้วก็รับประทานยา 5 ปีก็หายขาดนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผ่านช่วงเวลาแห่งความเจ็บป่วยนี้มาได้ด้วยพระคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็ความเจ็บป่วยนี้เองเนี่ยทำให้เราก็มีความเห็นอกเห็นใจคนมากขึ้นนะคะ เข้าใจความอ่อนแอของคน แล้วก็ ทำให้เรา มีความกระตือรือร้นนะคะ ในการอธิษฐานเผื่อคนที่เจ็บป่วย เรื่องที่3 ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณแม่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มีเช้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงโทรศัพท์นะคะ บอกว่าคุณแม่ถูกรถชนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เราก็รีบไปโรงพยาบาล ปรากฏว่าคุณแม่อยู่ห้องฉุกเฉิน แล้วก็คุณหมอมาคุยนะคะว่า คุณแม่เนี่ยศีรษะฟาดพื้น ตอนนี้ไม่รู้สึกตัวนะคะ แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ ตอนนั้นก็เริ่มตระหนักว่าคุณแม่เป็นอะไรที่ร้ายแรง แล้วในคืนวันนั้นเองเนี่ยคุณหมอก็มาพูดต่อค่ะว่า คุณแม่จะอยู่ได้ไม่เกิน2วัน ให้ทำใจ ซึ่ง ตอนนั้นไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ช็อกไปนะคะ ก็อธิษฐาน สิ่งที่ทำได้ก็คือแจ้งทางพี่น้องทางคริสตจักรให้เขาช่วยอธิษฐานเผื่อ ตอนนั้นหลายๆท่านที่ทราบข่าวเนี่ยมาที่โรงพยาบาลเกือบจะทันที แล้วก็ช่วยกันอธิษฐานนะคะ คุณแม่อยู่โรงพยาบาลรักษาตัว3เดือนกว่า ท่านถึงจะตื่นรู้ตัว แล้วก็ ท่านไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนร่างกายได้เลย ถือว่าเป็นอยู่ในขั้นทุพพลภาพอย่างถาวรนะคะ คุณแม่กลับบ้านได้ แต่ต้องมีคนดูแล 24 ชั่วโมง ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นอะไรที่กระทบทุกคนในครอบครัว ตัวเองและพี่ชายต้องเข้ามาช่วยกันเฝ้าคุณแม่นะคะ แล้วก็ต้องจ้างคนดูแลเข้ามาช่วยเสริม ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งเร้าใจให้ พี่น้องคุณแม่นะคะคือคุณป้าคุณน้า ร่วมใจกันในการที่อาสาเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเงินนะคะทำให้เราเนี่ย หมดความเป็นห่วงในเรื่องนี้ได้ พระเจ้าให้ได้หมอที่ดี ได้โรงพยาบาลของรัฐนะคะที่ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ในส่วนของคนที่เราจ้างเข้ามาดูแลคุณแม่ซึ่งต้องเฝ้า 24 ชั่วโมงนะคะก็ได้คนที่มีความเอาใจใส่คุณแม่เป็นอย่างดี ดูแลเหมือนคนในครอบครัวนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าในทุกๆขั้นตอนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแม่คือว่า จากหัวใจของท่านที่เคยแข็งต่อความรักของพระเจ้า ท่าน มีใจที่อ่อนนุ่มลง ท่านเปิดใจ และในที่สุดท่านได้ต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าในชีวิต ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ ดีที่สุด ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณแม่ป่วยอยู่5ปี พระเจ้าก็รับท่านไปนะคะซึ่ง เราก็มีความเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้พบกันอีกนะคะในแผ่นดินของพระเจ้าค่ะ อยากหนุนใจผู้ฟังแล้วก็พี่น้องว่าไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม การรู้จักพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะสำหรับตัวเองแล้ว สามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตคือการได้เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจะขอหนุนใจพี่น้องด้วยข้อพระคำในโรมบทที่8ข้อ28เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อเกิดผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ขอหนุนใจพี่น้องในข้อพระคำนี้นะคะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือร้ายพระเจ้าทรงโปรดที่จะอยู่ด้วยกับเราพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นแต่เรามั่นใจได้ว่าในที่สุดแล้วพระเจ้าจะทรงโปรดที่จะนำให้ทุกสิ่งนั้นเกิดผลดีในชีวิตของเราในบั้นปลายพระเจ้าอาจจะให้อุปสรรคเข้ามาเพื่อสร้างชีวิตของเราให้เราที่จะเป็นคนที่อดทนให้เราเป็นคนที่ใช้การได้ให้คนที่เรารู้ว่าเราอ่อนแอไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แต่เรามีพระเจ้าผู้ทรงเป็นกำลังกับเราผู้ทรงช่วยเหลือเราผู้ทรงดูแลชีวิตของเรา และเราเมื่อจากโลกนี้ไปเรามั่นใจได้ว่าเรามีพระเจ้าที่จะนำพาเรานำจิตวิญญาณของเราสู่ความรอดด้วยพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยความเชื่อในพระองค์ก็ขอหนุนใจพี่น้องนะคะแล้วขอพระเจ้าอวยพรค่ะ